สวัสดีจ้า <coughs> มื้อนี้สิมามูนข้าวเหนียวให้เบิ่งสิห่อข้าวต้มเนาะจ้ะเนาะสิห่อข้าวต้มก็เลยสิมาผัดข้าวผัดข้าวเหนียว ผัดข้าวเหนียวใส่กะทิ กะทิกล่องหนึ่งมาจ้ะมามาเบิ่งนำกันครั้งแรกเด้อจ้ะเด้อนี่ที่สิเฮ็ดกินคิดอยากคิดอยากอันข้าวต้มต้มผัดแม่จ้ะก็สิผัดกะทิกับข้าวก่อนน้ำตาลค่อยใส่ทีหลังเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลเลยย่านมันรัดข้าวย่านข้าวบ่สุกแม่จ้ะมาจ้ะมากินข้าวต้มผัดนำยายหลานผัดข้าวต้มผัดจักสิเป็นข้าวต้มหยังดอกเด้อจ้ะเด้อครั้งแรกนำที่เฮ็ดมาเบิ่งนำกันคนไปเรื่อยๆนี่แหละจักมันสิเป็นข้าวอีหยังดอกจักมันสิเป็นข้าวต้มหรือจักสิเป็นข้าวหยัง <laughs> มาจ้ะจักสิเป็นข้าวต้มจักสิเป็นข้าวอีหยังดอกมาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆจ้ะผัดจนข้าวมันสิสุกพุ่นละข้าวนี้ก็มาไว้หน่อยสองชั่วโมงมาเบิ่งนำกันจ้ะมันสิเป็นข้าวอีหยังมันสิเป็นข้าวต้มหรือมันสิเป็นข้าวเปียกครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะผัดข้าวใส่กะทิคืออยากข้าวต้ม ซื้อกล้วยมาแตหลายมื้อแล้ว กล้วยน้ำว้าร้านแขกซื้อมาห้าหกหน่วยนี่แหละ ห้าหกหน่วยก็หกสิบบาทเขาพุ่น แพง ผัดเบิ่งว่ามันจะได้แล้วสิเอาข้าวเหนียวดำใส่นำ เอาถั่วดำใส่ ถั่วดำโอ้ยถั่วดำคือมีในคือมีอันนี้พร้อมถั่วดำกระป๋อง โอ้ย ถั่วดำกระป๋องจ้ะ ว่าเอาน้ำมันออกเบิดแล้วเด้มันยังบ่เบิดอยู่เดี๋ยวนะ ว่าเอาน้ำออกเบิดแล้วยังบ่เบิดอยู่ ใส่ถั่ว มันจะเป็นข้าวต้มมันสิเป็นข้าวหยังน้อนี่เนาะ มันสิสุกให้บ่น้อนี่เนาะ เป็นข้าวต้มมันสิเป็นข้าวหยังน้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครั้งแรกเนาะ ที่เฮ็ดกิน ผัดข้าว เฮ็ดข้าวต้ม ข้าวกับกะทิเข้ากันดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิเอาน้ำตาลมาใส่ บัดยามเราเอาไปนึ่งมันสิเป็นจั่งใดน้อ ข้าวมันคือเป็นเม็ดสวยรวยอยู่ น้ำตาลใส่ก่อนจ้ะ น้ำตาลสิบ่ใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่แม่นคนบ่มักน้ำตาลปานใด ใส่ตามมันนี่เจ้าของบ่มักหวานปานใด สี่ช้อน ห้าช้อนพอ เพราะว่าบ่มักหวานนะจ๊ะ บ่เป็นคนมักหวานปานใด ผัดให้น้ำตาลมันละลายก่อน เป็นจั่งใดจ้ะ เป็นตาคือบ่ เป็นตาคือข้าวต้มผัดบ่ แล้วพุ่นล่ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิอั่นเอามากินให้เบิ่งว่าอั่นเฮ็ดเป็นบ่ สิเป็นข้าวต้มผัดหรือสิเป็นข้าวต้มหยังเนาะจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะจ้า